ภาษาอีสานมื้อละคำมื้อนี้ขอเสนอคำว่าเอิ้นครับเอิ้นเขียนสระเอออ่างสระอิไม้โทนอหนูร่วมกันแล้วอ่านว่าเอิ้นครับ เอิ้นเป็นคำกริยา ภาษาไทยกลางใส่คำว่าเรียก ร้องป่าวประกาศ เชิญอย่างเช่นว่าเพิ่นบ่เอิ้นอย่าขานเพิ่นบ่วานอย่าช่อยมักช่อยแท้ๆให้หินตองพิจารณา คำว่าเอิ้น เป็นภาษาอังกฤษใส่คำว่า to call to call ว่าซั่นครับ หรือว่า address address อันนี้เป็นภาษาอีสานมาจากคำ ภาษาอีสาน ถึงห้างดอกเตอร์ปรีชา พิณทองมันเขียนไว้ในหนังสือชื่อว่าสารานุกรมภาษาอีสานไทยอังกฤษ อังกฤษทองสัมฤทธิ์นำมาเว้าจ่าสู่พี่น้องเฮาได้ฮู้ทราบกัน